สวัสดีครับน้องๆ วัยรุ่นหัวใจอินเตอร์ และเพื่อนๆ วัยทำงานที่อยาก upskill ภาษาอังกฤษทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ma Let English หรือ MLE ของคุณครูเองครับ วันนี้ครูมีภารกิจสุดระทึกที่จะพาน้องๆ ไปหลุดพ้นจากเขาวงกตของคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ดูเหมือนจะคล้ายกัน แต่ความจริงแล้วมันมีนัยยะแฝงที่แตกต่างกันสุดๆ ครับ เชื่อเถอะว่าหลายคนเคยโดนคำเหล่านี้เล่นงานมาแล้ว โดยเฉพาะกลุ่มคำที่เกี่ยวกับการหลีกเลี่ยง หรือหลบเลี่ยงนี่แหละ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำว่า elude และผองเพื่อนอีก 4 คำที่สำคัญไม่แพ้กัน ได้แก่ evade escape avoid และ shun ครับ รับรองว่าหลังจากจบคลิปนี้ไป น้องๆ จะไม่มีทางสับสนกับคำเหล่านี้อีกต่อไป ครูจะพาไปดูความหมาย การใช้งานจริง ออกเสียงให้ชัดเป๊ะ และมีตัวอย่างประโยคเด็ดๆ ที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน มาพร้อมคำแปลให้เข้าใจง่ายสุดๆ ครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะ เพราะนี่คือการแข่งขันกับเวลาที่ต้องรีบทำความเข้าใจก่อนที่เราจะพลาดโอกาสสำคัญในชีวิต ครูจำได้เลยนะ สมัยที่ครูยังเป็นเด็กนักเรียนตัวเล็กๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ครูเจอคำว่า elude ในข้อสอบภาษาอังกฤษ ตอนนั้นครูคิดว่ามันก็แค่แปลว่าหลบเลี่ยง เหมือนกับคำอื่นๆ ทั่วไป ครูเลยเลือกคำตอบที่คิดว่าถูกที่สุด แต่พอผลสอบออกมาเท่านั้นแหละครับ คะแนนวิชาภาษาอังกฤษของครูแทบจะติดดิน มันเป็นความรู้สึกที่แย่มากๆ เลยนะ ความเข้าใจผิดเพียงเล็กน้อย เกี่ยวกับความหมายของคำศัพท์ มันส่งผลกระทบต่อคะแนนและความมั่นใจของครูอย่างจังเลยล่ะครับ หลังจากวันนั้น ครูเลยตั้งใจเลยว่าจะต้องทำความเข้าใจคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และครูก็ได้ค้นพบว่าคำว่า elude มันมีความหมายเฉพาะเจาะจงที่ลึกซึ้งกว่าแค่หลบเลี่ยงทั่วไป นั่นคือการหลบหนีหรือหลีกเลี่ยงบางสิ่ง บางอย่างที่ฉลาดและคล่องแคล่ว ยากที่จะจับได้หรือยากที่จะเข้าใจ มาเริ่มกันที่คำแรกที่เราเจอในข้อสอบวันนั้นเลยครับ นั่นคือคำว่า elude ออกเสียงว่า elude elude ครับ คำนี้จะใช้กับการหลีกเลี่ยงบางสิ่งบางอย่าง ที่ต้องใช้ความสามารถพิเศษ ความฉลาด ความคล่องแคล่ว หรือบางทีก็เป็นสิ่งที่เข้าใจยาก ยกตัวอย่างง่ายๆ เลยนะ เหมือนนักสืบที่กำลังไล่ล่าอาชญากรที่ฉลาดหลักแหลมมากๆ อาชญากรคนนั้นก็อาจจะ elude การจับกุมของตำรวจไปได้เรื่อยๆ ครับ เพราะฉลาดกว่า หรืออีกตัวอย่างหนึ่งคือปัญหาบางอย่างที่มันซับซ้อนมากๆ จนเราหาทางออกไม่ได้ มันก็เหมือนกับว่าทางออกนั้นมัน elude เราอยู่ตลอดเวลา ประโยคที่ใช้บ่อยๆ ก็เช่น The suspect managed to elude the police for weeks. ผู้ต้องสงสัยสามารถหลบหนีตำรวจได้นานหลายสัปดาห์ หรือ The solution to the problem continued to elude him. ทางออกของปัญหายังคงหลีกเลี่ยงเขาอยู่เสมอ เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้แค่หลบเฉยๆ แต่มันแฝงด้วยความสามารถในการหลบด้วย ต่อมาครับคำที่สองที่มักจะถูกใช้สับสนกับ elude นั่นก็คือคำว่า evade ออกเสียงว่า evade ครับคำนี้ก็แปลว่า หลีกเลี่ยง เหมือนกัน แต่จะมีนัยยะของการหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ โดยใช้กลอุบาย หรือหลีกเลี่ยงด้วยความสามารถในการหลบหลีกที่รวดเร็วทันทีทันใด เช่น การหลีกเลี่ยงคำถามที่ตอบยาก การหลีกเลี่ยงการเสียภาษี หรือการหลีกเลี่ยงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น ลองนึกภาพคนกำลังเดินอยู่ แล้วเห็นเปลือกกล้วยอยู่ข้างหน้า เขาก็จะ evade เปลือกกล้วยนั้นไปได้อย่างรวดเร็วเพื่อไม่ให้ล้ม ใช่ไหมครับ หรือนักการเมืองที่พยายาม evade คำถามที่ตรงไปตรงมาเกี่ยวกับเรื่องอื้อฉาว ประโยคตัวอย่างเช่น He tried to evade the reporter's direct questions. เขาพยายามหลีกเลี่ยงคำถามตรงๆของนักข่าว หรือ The company was accused of trying to evade taxes. บริษัทถูกกล่าวหาว่าพยายามหลีกเลี่ยงภาษี จะเห็นว่า evade จะเน้นไปที่การใช้กลอุบาย หรือการหลบหลีกสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ อย่างรวดเร็วและชาญฉลาดครับคำที่ 3 ครับ ที่ครูอยากให้น้องๆ ได้เรียนรู้ก็คือคำว่า escape ออกเสียงว่า escape ครับคำนี้ค่อนข้างตรงตัวเลยนะ แปลว่าหลบหนีหรือรอดพ้น จากสถานการณ์ที่อันตราย ไม่พึงประสงค์ หรือถูกกักขังอยู่ มันคือการออกจากสถานการณ์เหล่านั้นไปเลย ยกตัวอย่างง่ายๆ ที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดก็คือ นักโทษที่พยายาม escape ออกจากคุก หรือเวลาที่เราเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายมากๆ แล้วเราสามารถหลุดพ้นจากมันมาได้ นั่นก็คือการ escape ครับ มันเน้นไปที่การพ้นจากสิ่งไม่ดี หรือสิ่งกักขัง ประโยคที่ใช้บ่อยเช่น The lion managed to escape from its cage. สิงโตสามารถหลบหนีออกจากกรงได้ หรือ She felt a great sense of relief after she escaped from the burning building. เธอรู้สึกโล่งใจมาก หลังจากที่เธอหนีออกจากตึกที่ไฟไหม้ได้ Escape จะต่างจาก Elude และ evade ตรงที่มันคือการหลุดพ้นจากสถานการณ์นั้นๆ ไปเลยครับ ไม่ใช่แค่หลีกเลี่ยง มาถึงคำที่ 4 แล้วนะครับ นั่นก็คือคำว่า avoid ออกเสียงว่า avoid ครับ คำนี้มีความหมายทั่วไปที่สุดในบรรดาทุกคำที่กล่าวมาเลย แปลว่า หลีกเลี่ยง หรือหลบเลี่ยง ในสถานการณ์ทั่วไป หรือสิ่งที่ไม่ต้องการให้เกิดขึ้น มันเป็นคำที่ค่อนข้างกว้าง และใช้ได้หลากหลายกว่าคำอื่นๆ ครับ เช่น การหลีกเลี่ยงปัญหา การหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัด หรือการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับใครบางคน ลองนึกภาพเวลาเราเดินไปเจอเพื่อนที่ไม่อยากคุยด้วย เราก็พยายามจะ avoid การเจอหน้าเขาใช่ไหมครับ หรือคุณหมอแนะนำให้เรา avoid อาหารบางประเภทเพื่อสุขภาพที่ดี ประโยคตัวอย่างเช่น He always tries to avoid crowded places. เขาพยายามหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด หรือ You should avoid eating too much sugar. คุณควรหลีกเลี่ยงการกินน้ำตาลมากเกินไป คำนี้คือคำง่ายและครอบคลุมที่สุด เป็นการเลือกที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง และคำสุดท้ายที่อยู่ในกลุ่มนี้ครับ นั่นคือคำว่า shun เป็นคำว่า หลีกเลี่ยง หลบหน้า แปลว่า หลีกเลี่ยง หรือ หลบหน้า ใครบางคน หรือบางสิ่งบางอย่างอย่างจงใจ หรือปฏิเสธที่จะมีส่วนร่วมด้วย เพราะไม่ชอบ รังเกียจ หรือไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรง มันคือการตัดขาดความสัมพันธ์ หรือการไม่ยอมรับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนในสังคมถูก shun ก็คือถูกสังคมนั้นๆ ไม่ยอมรับ และหลีกเลี่ยงที่จะคบค้าสมาคมด้วย เพราะเขาอาจจะทำอะไรที่ไม่เหมาะสม หรือขัดต่อค่านิยมของสังคมนั้นๆ หรือบางคนอาจจะ shun อาหารบางประเภท เพราะแพ้หรือไม่ชอบมากๆ ประโยคตัวอย่างเช่น After the scandal, many people began to shun him. หลังจากเรื่องอื้อฉาว หลายคนก็เริ่มหลีกเลี่ยงเขา หรือ She was shunned by her family for her controversial views. เธอถูกครอบครัวหลีกเลี่ยงเพราะความคิดเห็นที่ขัดแย้งของเธอ คำนี้จะมีความรู้สึกที่รุนแรงกว่า avoid ครับ เป็นการตั้งใจที่จะไม่เกี่ยวข้องด้วยโดยสิ้นเชิง น้องๆ เห็นไหมครับ ว่าแต่ละคำมันมีความแตกต่างกันในรายละเอียด แม้จะดูเหมือนจะแปลว่า หลีกเลี่ยง เหมือนกันหมด การที่เราเข้าใจความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ จะช่วยให้เราเลือกใช้คำศัพท์ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้น และสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนเจ้าของภาษามากขึ้นครับ ย้อนกลับไปตอนที่ครูสอบผิดพลาดวันนั้น ถ้าครูเข้าใจความแตกต่างของ Elude อย่างถ่องแท้ ครูคงจะทำข้อสอบได้ดีกว่านั้นมาก และความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษของครูก็คงจะพุ่งกระฉูดตั้งแต่ตอนนั้นเลยล่ะครับ นี่คือโอกาสที่น้องๆ จะไม่พลาดเหมือนครูในอดีต การที่เราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต มันจะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้นครับ และนี่ก็คือโอกาสแก้ตัวครั้งใหญ่ของเราทุกคนครับ การเรียนรู้ภาษาอังกฤษก็เหมือนกับการเดินทางครับ บางครั้งเราอาจจะเจอทางตัน คำศัพท์ที่คล้ายกันจนทำให้เราสับสน แต่ถ้าเรามีเครื่องมือที่ดี มีความรู้ที่ถูกต้อง เราก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปได้เสมอครับ และช่อง Ma Let English ก็คือเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้การเดินทางภาษาอังกฤษของน้องๆ ง่ายขึ้น สนุกขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ครูเชื่อมั่นว่า ความรู้ที่ครูแบ่งปันไปในวันนี้ จะเป็นเหมือนกุญแจสำคัญที่ไขความลับของคำศัพท์ที่ซับซ้อนเหล่านี้ และเปิดประตูไปสู่โลกภาษาอังกฤษที่กว้างใหญ่กว่าเดิมให้กับน้องๆ ทุกคนครับ นี่คือมรดกความรู้ที่ครูอยากจะส่งต่อให้น้องๆ ทุกคนได้นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันอย่างเต็มที่ เป็นยังไงกันบ้างครับกับบทเรียนในวันนี้ หวังว่าน้องๆ จะได้ความรู้และเข้าใจความแตกต่างของคำว่า elude, evade, escape, avoid และ shun ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และช่วยให้น้องๆ เข้าใจภาษาอังกฤษมากขึ้น อย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้ครูด้วย และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ช่อง Ma Let English ของครูด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกเคล็ดลับภาษาอังกฤษดีๆ ที่ครูจะนำมาแบ่งปันอีกเพียบเลย แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆ ที่กำลังสับสนกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษเหมือนกันได้ดูกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครมีคำถาม ข้อสงสัย หรืออยากให้ครูสอนคำศัพท์กลุ่มไหนเป็นพิเศษอีก ก็คอมเมนต์บอกครูได้เลยนะ ครูจะเข้ามาอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษนะครับ